สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการอนุบาลลูกไก่นะครับ เป็นการอนุบาลลูกไก่ในกรงอนุบาลแบบยกพื้นนะครับ ของผมใช้กรงอนุบาลสูงจากพื้นดินประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ยาวประมาณเมตรยี่สิบนะครับ กว้าง แปดสิบเซนติเมตรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการอนุบาลลูกไก่นะครับ ของผมนะครับ หลังจากลูกไก่ฟักเป็นตัวนะครับ ที่อยู่ในตู้ฟักก็จะอยู่ประมาณ สองวันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำมาอนุบาลที่กรงอนุบาลนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้รับชมในคลิปนี้นะครับ ลูกไก่ที่ผมนำมาอนุบาลก็มีประมาณ แปดสิบ ตัวนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทยอยเอาลูกไก่มาใส่ในกรงอนุบาลนะครับ มีทั้งลูกไก่ไข่รสแดงนะครับ แล้วก็ ลูกไก่บ้านนะครับ ก็มาอนุบาลด้วยกันนะครับ แล้วก็มีออตโตล็อปด้วยนะครับ มีทั้งไก่ไข่แล้วก็ไก่บ้านนะครับ ของผมนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ ผมก็จะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เป็นวัสดุที่หาง่ายๆ ไม่ ไม่ได้ราคาสูงมากนะครับ ก็ ผมก็นำมาปิดด้านข้างนะครับ เพื่อกันลมแล้วก็ช่วยให้ความอบอุ่นนะครับ ไม่ให้ลมโกรกเข้าไปนะครับ ลูกไก่ก็จะไม่หนาวนะครับ ก็จะไม่ป่วยง่ายนะครับ อ่าครับ ก็ การอนุบาลลูกไก่นะครับ ต้องมี หนึ่งนะครับ มีรางอาหารนะครับ ใส่ อาหารให้ลูกไก่นะครับ ของผมใช้รางอาหารแล้วก็ใช้ถาดด้วยนะครับ ข้อดีของการใช้รางอาหารแบบนี้นะครับ ลูกไก่จะเวลาเขี่ยนะครับ ลูกไก่จะเขี่ยไม่ค่อยได้นะครับ อาหารก็จะไม่สูญเปล่าไม่ทิ้งนะครับ แบบนี้จะดีกว่าถาดนะครับ นะครับ หลังจากใส่อาหารแล้วนะครับ ก็มาวางแบบนี้นะครับ สำหรับอาหารที่ใช้นะครับ อาหารที่ให้ลูกไก่แรกเกิดนะครับ ก็จะเป็นอาหารไก่เนื้อหรือว่าไก่บ้าน ไก่พื้นเมือง เอ่อ ระยะแรกเกิดถึง สาม สัปดาห์นะครับ นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้ถาดนะครับ ใส่ถาดด้วยนะครับ เพื่อให้ลูกไก่ เอ่อ ได้ฝึกกินอาหารนะครับ เอ่อ เริ่มแรกนะครับ เราจะไม่ให้อาหารลูกไก่เยอะนะครับ เพราะว่าเขายังกินไม่ค่อยเป็น กินยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งนะครับ เราก็ค่อยๆฝึกเขานะครับ เริ่มจากให้น้อยๆก่อน อ่ะ เขาเริ่มจิกกินแล้วนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ สำหรับตัวที่ยังกินไม่เป็นนะครับ เขาก็จะคอยดูเพื่อนๆตัวที่กินเป็นแล้วนะครับ เขาก็จะค่อยๆฝึกนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะพามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมอันดับที่สองนะครับ ก็คือถังน้ำสำหรับให้ลูกไก่นะครับ น้ำต้องอย่าขาดนะครับ ต้องหมั่นดูนะครับว่าน้ำหมดไหมนะครับ สำหรับถังน้ำนะครับ ผมก็จะใส่น้ำสะอาดแล้วก็ผสมพวกยาปฏิชีวนะนะครับ พวกไบโอ บี สิบสอง หรือไม่ก็พวกยาปฏิชีวนะที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคทางเดินหายใจนะครับ ทางเดินอาหารพวกโรคบิดต่างๆนะครับ สำหรับสิ่งนี้ก็ถือว่าจำเป็นนะครับ ถ้าเราไม่ป้องกันอาจเกิดความเสียหายได้นะครับ ในการอนุบาลลูกไก่นะครับ นะครับ ผมก็วางให้เขานะครับ อ่า นะครับ ในถาดอาหารนะครับ เริ่มแย่งกันแล้วนะครับ สงสัยเริ่มหิวแล้ว อ่า น่ารักนะครับ อายุได้สองวันสำหรับลูกไก่นะครับ ผมก็จะให้อยู่ในตู้ฟักหลังจากฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ผมเอาไว้ในตู้ฟัก อ่า สองวันนะครับ เพื่อให้ลูกไก่เขาแข็งแรงนะครับ ให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับ ถ้าเรารีบเอาออกมาแบบตัวเปียกๆนะครับ ก็จะทำให้ลูกไก่เขาอ่อนแอแล้วก็เสียหายได้นะครับเราก็วางถังน้ำไว้แบบนี้นะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ระวังเวลาเราวางถังน้ำลงระวังทับลูกไก่นะครับ อ่า บางตัวเริ่มจิกกินน้ำแล้วนะครับ เริ่มฝึกกินน้ำแล้ว ครับสำหรับวิธี การอนุบาลลูกไก่ในกรงอนุบาลยกพื้นแบบนี้นะครับ อัตราการรอดนะครับก็สูงเช่นกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไป ใช้อนุบาลลูกไก่ได้นะครับ ตอนกลางวันต้องเปิดให้อากาศถ่ายเทบ้างนะครับ เพื่อให้ อากาศเสียนะครับได้ระบายออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกไก่ได้เกิดโรคต่างๆนะครับ ครับสำหรับการอนุบาลลูกไก่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถขาดได้เลยนะครับ ก็คือเราต้องใช้หลอดไฟกกให้ความอบอุ่นสำหรับลูกไก่นะครับ สามารถใช้หลอดไฟ ที่ให้ความร้อนและให้ความอบอุ่นนะครับ ตั้งแต่ หกสิบ วัตต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แต่ของผมใช้หลอดเซรามิกนะครับ ออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวผมก็เลยใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่จริงตั้งใจจะเอา หนึ่งร้อย วัตต์ แต่ว่ามันหมดนะครับ ผมก็เลยใช้หลอดไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ผมก็มาแบ่งปันวิธีการอนุบาลลูกไก่ในกรงอนุบาลยกพื้นนะครับ ผมใช้วิธีนี้ในการอนุบาลลูกไก่อีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นการวิธีอนุบาลลูกไก่ที่ให้ลูกไก่ มีเปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ